ถ้าใครจะเล่นตัวท็อป RS ต้องเล่นสีแดง สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซฟเจียบครับ อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการฮะ แล้วก็ข้างๆผมครับวันนี้ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS ปี ยี่สิบสอง ฮะ คันนี้ไมล์หลักหมื่นนะฮะ ไมล์ยังไม่ถึงแสน รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ เดี๋ยวก็ต้องไปล้างทำความสะอาดอีกทีนึง ถ้าใครจะเล่นตัวท็อป RS ต้องเล่นสีแดง กระจังหน้าอะไรเนี้ยตรงรุ่นละของตัว RS แบบนี้เลย ใครที่หาอยู่ครับ คันนี้ราคาเปิดไว้ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทรายละเอียดต่างๆ สามารถพูดคุยกันได้นะครับผม เรื่องประกัน เรื่อง warranty เรื่องสไลด์ส่งฟรี มีให้ครบหมดเหมือนเดิม มาแบบนี้ถือว่าค่อนข้างดูดีเลย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งกัน อันนี้ภายในครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control นะ push start เกียร์ออโต้ เดี๋ยวดูแอร์ให้แป๊บหนึ่งอ่าแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วย มามีจอนะ เบาะหนัง Alcantara สวยดูดี ภายในครับด้านหลังก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะ ตัวรถ เดี๋ยวล้างเก็บทำความสะอาดทีรถเพิ่งเข้ามานะครับผมถือว่าค่อนข้างเรียบร้อย ฝาท้ายครับ เปิดผ่านรีโมทได้นะฮะตัว setting สติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยมียังเห็นอยู่นะครับผมโครงสร้างไอดีเรียบร้อยสวยนะครับผมร่องรอยไม่ค่อยมีนะมีน้อยมาก ไม่ค่อยเห็นเลย เท่าที่ดูเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึง อ่ะเออห้องเครื่องเรียบร้อยดูดีนะพูดจริงไม่ต้องทำอะไรมากนะเนี่ยนะห้องเครื่องค่อนข้างเรียบร้อยนะ ตัว mark ตรงปั๊ม เอ บี เอส อะไรพวกนี้มีอยู่นะติ๊กกงติ๊กเกอร์รอย mark มองเห็นได้หลายจุดเออสวยอันนี้เปิดราคาไว้ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน ชอบโทรจองมีคันเดียวด้วยรู้สึกว่าจะมีคันเดียวนะตัว RS สีแดงนะครับผมอย่าลืมถ้าชอบแล้วโทรมาพูดคุยกันแล้วก็จองซะถ้าพลาดรออีกเมื่อไหร่ไม่รู้โอเคประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ